เอ้ยอย่าพึ่งนะอย่าพึ่งนอน
กูสิจัดการเพิ่นอยู่อีเผาสี
อย่าพึ่งนอนนะ
ลงไปดูแม่หน่อย
อย่าพึ่งนอนนะอย่าพึ่งนอน
อืม
อ
คิดว่ากิน
ืม
แตงบ่ให้เฮ็ดบ่ อืม
ตัวมีมือหนุ่มน้อย
เอออันเพิ่นสิมาติดอยู่หม่องนี้เด้อเนาะ
เครื่อง อยู่นั่นแหละ
แม่แม่
อืม
โอ้เพิ่นสิติดอันทั้งนี้
แต่ละอาจารย์ไปประชุมนำบ่
อ้าวหรืออยู่
นี่บ่
อื
ในรถ
มห้ามนอนนะอย่าพึ่งนอน
งดงด
นะพึ่งนอนตื่นตื่นตื่น
มึงสิมา
อย่าพึ่งนอนตื่นตื่นตื่น
ยินบ่ มึงสิมาซุ่มหยังยามนี่ไปหาล่างถ้วย มึงอยากเจอจานจูด
เดี๋ยวเดี๋ยวคนเป็นประจาน
เจอจานจูด
อืมอืมเป็นสั่นอืม
จะซักไปเราบอกว่าหรือโทรศัพท์อีกเครื่องอยู่ในรถ
อืมเพิ่นอยากลุก อืม พ่อเพิ่นน่ะ บ่ทันแข็งก็อยากลุก นั่น นั่นนั่น นั่นอยากนอนบ่หรืออีหยังล่ะสู หืม หืม อืม อืม เพิ่นน่ะอยากนอน อืม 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 มีแต่อยากลุกอืม อึบอึบ อึบ อืม
ง่วงง่วงง่วง
อืมอยากนอนอยากนอนแล้ว
ง่วงนอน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  ง่วงนอนหิวด้วยหรือเปล่าเนี่ยหิวนมด้วยหรือเปล่าเนี่ย ไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้ว
อืม
โอ้
เพิ่น
ไม่ไหวแล้ว อยู่คุณยายทวด
อืม อืม
อ้ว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  อ้วอ้วอ้ว อ้วอ้วอ้ว
ทำไมทำไม ง่วงบ่
เพิ่นเพิ่นจะเห็นหู
เห็นแล้วมั้ง รายเดือนแล้วบ่แม่นติสามแล้วบ่แม่นติ
อืม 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 อืม
โอ้ลูกฉันกับลูกฉันกับมวนบ่น่ะฮัลโหลฮัลโหล มีความสุขแล้ว
บ่อิ่มแท้
อืม ศูนย์ละอยากนอน
แท้
แม่เข้ามาในแม่ แม่เขานั่งใน
บ้านลุงพลน่ะไอ้ไอ้ อยากไปรถตัวจอดไกลบ่
เอาไปแล้ว
มันมีโทรศัพท์บ่อยู่ในรถ
เปลี่ยน
ก่อน
มันมาอยู่เฮือนบ่มี
หาวจนขี้ข้านหาว
โทรศัพท์นะ
โทรศัพท์อยู่ในถุงหั่นล่ะ
ไม่ไหวแล้วคร
โอ้ยัให้อัน
บ
เห็นเลยบ่ เห็นน้อยเห็นนะ
มันมันบักใส่เลย บักคุ้ยตัวนั้น
อืม
ตั้งตั้งซื้อให้มันใหม่ กินหยัง
จะไปไหนเนี่ยอ๋อง่วงนอนอ่ะไม่อยากนอนกับยายทวดหรออยากไปนอนเองเหรอครับมานอนเองเหรอครับอืม อืมที่มาเอ้ย
กินกับข้าว
<laughs>